พร้อมลุย พ่อขามใช่ครับพี่พ่อขามครับ
แล้วถ้ายุคต้นคุณดูเนื้อคุกลักดิดังกับปูเอี่ยมสะพานสูงอะ
โอ้โห
นะครับอันนี้อยู่ใน นะ ตระกูลของพระ คลองตะเคียน
อ๋อ
ขอหยิบออกมาเป็นองค์ดีกว่า นี่
อย่าท่านตู่ ยินดีด้วยครับพี่ณัฐวุฒิทำไมแบ่งราคาถูกราคาไปได้ไกลรักสันขวานเน้นๆด้วยใจจริง
เอาหน้าคือผมไม่ขาดทุนนะผมเปิดมาผมก็ได้อะไรที่ผมคุ้มแล้ว ที่เหลือก็แบ่งปันกันไปต้องบอกว่านะช่วงนี้ช่วง โชว์
ๆมีรูปสมเด็จโตหลังปั๊มชื่อวัดระฆังกับชื่อหลวงปู่นาคอาจารย์รับเช่าไหมครับลูกเก่าครับ
<coughs> รับจ้า
รับครับพี่คู่เลยพี่มีนบอก
นี่ อันนี้คุกลัก ผมเป็นคนชอบพระเนื้อผงคุกลักนะ นี่ครับ สุดอ่ะ เนี่ย ในพระเกจิที่ได้ขึ้นชื่อว่าโด่งดังด้าน เมตตามหานิยมพร้อมด้วยคงกระพันชาตรี เนี่ยสร้างรูปพระพุทธสอดคล้องกับนะ ตัวอักขระเลขยันต์
เก่ามากใส่แม่กองไหมครับ
พ่อค้าวัดพระเงิน
โอ้ โหอาจารย์พี่บุญ พ่อครามวัดพระเงินครับพี่พี่
นะท่านออกแบบทั้งเป็นยันเถาะทั้งเป็นยันจินดามณี
อ๋อ อาจารย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
อันนั้นปู่ทองอันนี้พ่อขาม
สายนนทบุรี
พี่แฮปปี้รู้จริงพ่อขามวัดพระเงินที่ท่านสร้างพระที่ยันคล้าย นะลูกเต่าอ่ะ แต่คุกลักของท่านนี่ ต้องบอกว่าอันนี้สำหรับผมนะ ได้องค์แรก
อืม
คุณไปเสิร์ชประวัติพระที่อยู่ในรายการผมต้องเป็นระดับยุคบรมครู ยุคที่เขาเล่นกันมา โดนเก็บจนหมดจนคิดว่าจะไม่เจอแล้วนั่นแหละ
ตัวจริงต้องแบบนี้
อ่า
สุดยอดหายากผงคุกลักเพราะคลาม
นี่
อุ้ย โหพี่
นะครับอันนี้อยู่ใน นะ ตระกูลของพระ คลองตะเคียน
อ๋อ พระรอดคลองตะเคียน
อ่านะครับต้องบอกว่า นะพระรอดพระคงเนี่ย ศิลปะเหมือนกันคือนะสร้างโดยชุมชนของนะเชื้อชาติจาม
อืม
ลำพูนนะพระนางจามเทวีสร้างเห็นไหม
อ่าใช่
อ่าอยุธยาก็เมืองประทาคูจามคลองตะเคียนไม่ได้มีวัดนะ อ่าเป็นวัดที่เป็นเจดีย์ที่อยู่ตลอดเส้นคลองนั้นเส้นคลองตะเคียนน่ะจะมีพระบรรจุอยู่ข้างใน
อ๋อ วันนี้หน้าพระสุดยอดมากๆกับ
อ่านี่ ดังนั้น
โอ้โห พี่ๆบอกของตะเคียนเต็มเลยพี่ณัฐวุฒิก็บอกของตะเคียน
อ่า นี่ถ้ามีโอกาสได้เห็นพระรอดคลองตะเคียนผมเอาว่าก็ไม่แพ้พระรอดมหาวัน
เก่าจริง นึกว่าพระทองวัดละมุด
เก่ากว่า
เก่ากว่ากับพี่วันนี้หน้าพระสุดยอดมากๆเก่าค่ะเป็นระดับตำนานไปแล้วครับวัดพระเงินหายากจริงๆ
นี่พระรอดคลองตะเคียน แบบมาสององค์เลย
องค์นี้มีกิ่งในพระไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับพี่ณัฐวุฒิ
เนี่ยเจอแบบเนี้ยเผลอๆเขาจะไปเป็นเล่นเป็นมหาวันเนื้อดำด้วย
คลองตะเคียนเท่าไหร่ครับพี่วิบูลย์สินทุนากิ่งคลองตะเคียนอุดด้วยเม็ดอะไรครับอยากรู้มานานแล้ว
ข้างในอะเหรอ เขาว่าเป็นพระธาตุ
อ๋อเป็นเม็ดพระธาตุครับพี่ พระล่วงนั่งสนิมแดง
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมกสิทธิ์นี่ตาย
โอ้โห
ผมนะส่องจะให้เป็นเมกสิทธิ์ให้ได้เลย เสียดายเป็นเมกพัท
อืม แกสำลีเปล่าครับ
นี่เมกพัทเสียดายเป็นเมกพัทครับ
เมกพัดครับพี่องค์นี้
วัดอนง
เนี่ยพี่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแบงค์จัดการ
สวัสดีครับสวัสดีครับกิ่งของตะเคียนเอาองค์เล็กไปก่อน นาทีเดียวพอ นะครับนาทีเดียวพอนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะสวัสดีครับจะกดกระดิ่งให้ได้เลย นะครับอ่านะครับมาลุยพี่ลุย เดี๋ยวดูก่อน โหเหนือ พอประมูลเลยนะผมไม่รอแล้วนะนาทีเดียวนะพี่นะ ประมูลเลยนะอ่ะปลายพระรอดนะครับคลองตะเคียน เปิดแรกมาแล้วนะครับโอ้โหยังไม่ทันพิมพ์คำว่าเริ่มเลยมาเจ็ดแปดพันแล้วใจเย็นพี่มาแล้วครับเปิดแรก เจ็ดพัน บาทเวลาเดินแล้วนาทีเดียวพอเดี๋ยวนานพี่นี่นาทีเดียวนะครับพระรอดคลองตะเคียนพี่ สุดยอดนะครับของดีนะครับนี่ครับต้องบอกว่าคลองตะเคียนนี่ตำนานเลยนะครับเจ้าแม่จามเทวีนะครับ มาที่ แปดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว สามสิบวินาทีสุดท้ายพี่พระรอดนะครับคลองตะเคียนมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายสวัสดีพี่หนุ่มขาเดชครับมาที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้ว อ่ากุมาหาวันนะครับเห็นไหมครับเหมือนเด๊ะๆเลย นะครับนี่ โอ้โหนาฬิกาดังตกใจหมดนะครับนี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับที่พี่หนุ่มขาเด็ดนะครับหมื่นสองพันห้าร้อยจ้ะพี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเวลาหมดมาที่พี่เดชวีหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห ใส่ไม้ครบพี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยบาทพิมพ์ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่เดชวีนะครับหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยบาทท้วนนะครับโอ้โห พี่ประสิทธิ์ชัยมาหมื่นสามพี่นภัสมาหมื่นสี่ไม่ทันครับอ่ะเอาองค์ใหญ่ไปด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่โอจะไม่ออกมาแป๊บหนึ่งนะพี่นะเอาองค์ใหญ่ไปด้วยนี่ โอ้โห ให้เลยนะครับ มา โอ้โหพี่ ราคานี้อ่ะไม่เป็นไรสองร้อยเป็นเหตุขอบคุณมากครับเนี่ยพระเนื้อดำๆเนี่ยผมชอบเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วอ่า ก็ในหนังเสาห้าเนี่ยนะครับอ่ามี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 คลองตะเคียนด้วยนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับเป็นเป็นพระที่มีความเชื่อมานานแล้วก็นะครับมีการล้อพิมพ์ของเกจิหลัง สองพันห้าร้อย มากมายครับ เปิดแรกมาเวลาเดินครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่พี่ เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่า มาครับเปิดแรก มาหนึ่งหมื่นบาทแล้วเวลาเดินนะครับนี่โอ้โหพี่ เนาะ ดูดิ นี่ครับพระอมตะจริงๆนะครับชื่อเสียงโด่งดังมานานได้ยินมานานนะครับพระคลองตะเคียนพี่ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะครับนี่ครับมีให้เห็นตลอดมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับพระคลองตะเคียนเหนียวแบบแทงไม่เข้าฝันไม่ออกโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่แชมเปี้ยนนั่นคือเรื่องจริงทั้งหมดนะมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับพิมพ์ใหญ่พี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่ หมื่นสองอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย ฟังน้องดีๆนะพิมพ์ใหญ่พี่มาที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบวินาทีครับสิบวินาทีพี่ พิมพ์ใหญ่คลองตะเคียนพิมพ์พระรอดนะครับนี่ครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับของเทียนแบบนี้สามหมื่นยังไม่แพงเลยทำไมเพิ่งบอกนะครับนี่ครับอยู่ที่มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้วโอ้โห มาที่หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาทที่พี่เดทวีครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยที่พี่เดทวีครับนี่ครับคลองตะเคียนพี่นะครับคลองตะเคียนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาท โอ้โหจักรจีนะครับพิมพ์ปิดไปแล้ว <coughs> ปิดไปที่พี่เดทวีนะครับหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาทท้วนนะครับอ่าใช่ครับจำมือผมได้ใช่ไหมพี่อ่าแสดงว่าจำเส้นลายมือนะพี่เนี่ยอ่ะโอเคครับ พี่เดทวี อ่ะพี่รอพี่โอ๊ตแป๊บหนึ่งนะครับ จับพระในฝันหน่อย นะครับก่อนที่จะนะครับนี่จะขอจับพระในฝันหน่อยเพราะคามวัดพระเงินเนี่ยนะครับเป็นพระที่โด่งดังมานานแล้ว นะครับพิมพ์เนี้ยหายากนะพี่ๆนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เนี่ย นะครับเป็นคุกลักที่คนสมัยก่อนใช้ก่อนหลวงปู่บุญอีกนะ <laughs> เออเนี่ยอันนี้ดีจริงพี่ดีจริง โอ้โห โยนมาแล้วนี่ พี่พี่
เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำฟังประมูลหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ใช้แบบนี้นะผมบอกเลยนะ
อืม
มั่นคงมั่นใจเพราะความเก่าหลอกเราไม่ได้คุณแขวนพระรอดแขวนพระคงองค์เป็นสิบล้านนะ
ใช่
ผมบอกเลยสร้างยุคเดียวกัน
ใช่
นะคุณแปลกใจรู้ป่ะสมัยก่อนพระคงดำอ่ะ เซียนโบราณก็บอกว่าที่เราเรียกพระคงดำอ่ะจริงๆแล้วคือพระคลองตะเคียนนะครับ อ่าที่เราเรียกพระคงดำอ่ะจริงๆแล้วคือพระคลองตะเคียน นะฮะ เห็นไหมครับพระแบบนี้พี่เดวี่ผมยังอยู่ข้างในห้องน้ำได้ยินว่าพี่เดวี่ปิดไปแบบนี้แขวนใช้เลย มั่นใจด้วย
อ่าหมื่นกว่าบาทปวดใจเหลือเกินแต่ก็ยินดีด้วย
ไม่เป็นไรครับผมแบ่งได้ผมแบ่ง
อ่า
นี่ องค์เนี้ย โหผมบอกนะ
โอ้โห
เป็นเนื้อผงคุกลักถ้าผงคุกลักเนี่ยสายมอญแน่นอน
ใช่พี่
ขอน้ำมะนาวหน่อยลูกถ้าเนื้อผงคุกลักเนี่ยเป็นสายมอญแน่นอน
อืม
อ่า ถ้าพูดถึงพระ เกจิอาจารย์ ที่มีการเอาเส้นยัน มาเขียน เป็นองค์พระเขาเรียกว่ายันคุณพระ เราก็จะเห็นนะในยันคุณพระของปู่อินวัดโบสถ์ยันคุณพระปู่สุขปากคลองมะขามเท่า เพราะค้าวัดพระเงินนี้ถือว่าเป็นกิเกจิอาจารย์ นะ ยุคบรมครูของเมืองนนทบุรี นี่ ซึ่งยันที่เห็นเนี่ยนี่คือยันเทาะคงกระพันชาตรี อันนี้คือยันกระบองไขว้หรือยันเนี่ยจินดามณีอันนี้เรียกทรัพย์ตามตำรับมอญอยู่แล้ว นะล้อมรอบด้วยนะการนะทำองค์พระให้มีฐานสูง นี่ เหมือนกับ เหมือนกับเป็นเจ้าคนนายคนอ่ะ นี่คือของใช้คุณพระ
อ่าต้องเก็บครับแบบนี้พร้อมลุย พ่อขามใช่ครับพี่พ่อขามครับ
แล้วถ้ายุคต้นคุณดูเนื้อคุกลักดิดังกับปูเอี่ยมสะพานสูงอะ
โอ้โห พ่อขามท่านเก่งจริงครับผมก็ชอบเก็บพ่อขามเป็นพระที่หาตัวจริงยากกว่าทุกหลวงพ่อที่เป็นคุกลักเลย
นี่
พี่สุพจน์บอกปิดสองหมื่น
โหผมบอกว่าประเมินประเมินราคาไม่ได้พระมีองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ
ต้องหลักแสนแน่นอนครับองค์นี้ขนาดปูเอี่ยมยังหลายล้านเลย
เอาวะเนี่ยผมเจอพ่อค้ามาเนี่ยเจอแต่เนื้อเทา เจอแต่เนื้อขาวคุกลักแล้วคุกลักแบบเนี่ย เนื้อเป็นร้อยปีแบบเนี้ย
สุดจริงไหม
ถ้าไม่ใช่นักสะสมยุคเก่าก็ไม่มีให้เห็นแล้วแบบเนี้ยท่านไม่ได้ทำเยอะครับ
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ สองหมื่น บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว มาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้ว อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทมาที่ สามหมื่น บาทครับ
ผมว่า
พี่ปาเบาเร่บอกว่าเป็นบุญตาครับ
เนี่ยถ้าใครได้ส่ององค์เนี้ยนะเก่ากว่าปูสุกหรือกว่าปูสุก
อยู่ที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ฮะ
มา
เอาอักขระเลขยันมาร้อยเป็นองค์พระนั่นคือยันคุณพระ
มาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทมาที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทแล้ว
อันนี้ทั้งพุทธคุณพุทธศิลป์แล้วเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
แล้วองค์นี้นะพี่ๆใครที่เอาไปใช้อ่ะคุณตัดตลับใช้เลย สิ่งที่คุณจะได้กลับมาเนี่ย นะครับคือยศถาตำแหน่ง บรรดาศักดิ์ที่สูงส่งสิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนหลง ถ้าในสายเนื้อผงคุกลักผงคุกลักเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ที่ยังแพงเลยถ้ารู้ที่นี่คือแพงมาก
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ผมจะเอาเฉพาะพระเครื่องแบบนี้เท่านั้นมาให้แฟนเพจไม่มีราคากลางพระแบบอื่นนะหาที่ไหนก็ได้จึงมีราคากลาง สำหรับของที่เป็นของวิเศษจริงๆที่มีเฉพาะเนี่ย คนที่เขาแขวนมาก่อนหน้าเราเนี่ยเขาร่ำรวยหมดแล้ว
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
ราคาเท่ากับพระใหม่เลยผมจะบอกให้
เนื้อนี้ยิงส่องยิงขนลุกดูยังไงก็แท้
ถ้าคุณมีองค์นี้แขวนน่ะผมบอกเลยคุณจะดู <coughs> นะพระเนื้อคุกลักที่เป็นหลักล้านในประเทศไทยได้หมดเลยพุทธคุณก็ไม่ต่างกันครับ
มาที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทแล้วมาที่
โอ้โห
สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ อยู่ที่
อย่าเสียดายตังค์กับพระแบบนี้ผมบอกเลยนะ ใครที่เล่นพระใครที่สะสมพระใครที่ใช้คุณพระ แบบนี้สามารถครอบครองแล้วโชว์ได้ตลอดไป
มาที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย มาที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับมาที่ สามหมื่นหกพัน บาทแล้ว ปิดไปที่พี่ พรปวเรศนะครับโอ้โหร้อยเดียวปาดร้อยเดียวพี่พรปวเรศได้นะครับ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทถ้วน
ผมบอกแล้วว่าพระแบบนี้อย่าชะล่าใจ ถ้าชะล่าใจเรียบร้อยเลย
หายากมากครับที่เป็นเนื้อผงคลุกรักของหลวงพ่อคำยุคต้นเลย โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าพระแบบนี้อย่าชะล่าใจครับ พี่พร แลกซื้อเปลี่ยนเถิดเบื่อได้เบื่อนี่คือผมได้ตลอดนะองค์นี้
หลงไหลในพุทธศิลป์เลยครับ
ผมอยากจะแกะถ่ายภาพไปทำหนังสือจังเลยองค์เนี้ย
คลาสสิกจริง
อันนี้เป็นของวัดอนง
โอ
อันนี้เป็นพระครูนว้ม
เป็นพระครูนวมวัดอนงครับพี่ โอ้โห
ผมรู้เนี่ยเป็นแม่กสิทธิ์จังเลย
อืม เมกพัดอะไรทำไมคุณคุณจังอาจารย์
เนี่ยผมรู้เนี่ยเป็นเมกสิทธิ์โหแล้วเป็นเมกสิทธิ์นี่ นะ ใช่ไหมพระแท้เวลาหยิบมาคุณเข้าใจง่าย เอาเมกสิทธิ์ก็หลากหลายแสนเอาเมกพัทเอาไป
อ่าประมูลนะครับรายการนี้ มาแล้วครับเปิดแรก แปดพัน บาทเวลาเดินแล้วอาจารย์ได้ปอกผิวยังครับอย่าประมาทนะครับวัน
ไม่ได้ปอกเลยเอาให้ไปเลย
วันนั้นนี้ก็มี
อันนี้วัดอนงแน่นอนครับ
เมกะพัดก็แพงแล้วครับพี่ยูบาวร อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทมาที่พี่พรปาวเรศนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับพี่นุ่ม
ต้องบอกว่านะสะใจนักสะสมครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อย่างเด็ดเลย
ต้องบอกว่าราคากระเต่าสุขใจปีสามเจ็ด
มาหมื่นสอง
แบบเนี้ยคนน่ะอยากจะได้ยอดนิยมแบบนี้หมดแหละแต่ไม่รู้จะหาของจากไหน
มา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่นุ่มขาเด็ดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับหายากมากครับเล่นพามาสี่สิบปีเพิ่งจะเจอองค์แรก
สังเกตนะพระแต่ละยากแต่ละอย่างที่ใช้ในรายการผมนะคุณจะไม่ค่อยเจอองค์ที่สอง
มาที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทที่พี่นุ่มขาเด็ดมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย ราคา
นี่คือของที่เก็บแล้วยอดนิยมใช้คุณพระได้ อวดได้โชว์ได้
มาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับราคาสุดท้ายครับมาหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยบาทที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ครับใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ
โอ้โหปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทถ้วน โอ้โห
เนี่ยสังเกตได้เลยว่าพระแต่ละองค์ที่ผมนำมาให้ในรายการน่ะ ไม่ค่อยจะเจอองค์ที่สอง นะแล้วทุกองค์อ่ะ เอาไปใช้คุณพระได้จริงแล้วทุกองค์ก็จะมีคลิปอยู่ในช่อง นะของพระเครื่องสันขวาน
เช้าพักกับสันขวานสบายใจสุดครับ อ่าพี่หนุ่มขาเด็กบอกว่ายินดีด้วยยินดีกับพี่นัทด้วยครับโอ้โห
อ่ะมา เอาในมือผมเนี่ยนะ ผมเอาหมื่นเดียว ใครจะพิมพ์พิมพ์ปิดไปเลย
เอาหมื่นเดียวครับพี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นบาทนะครับรายการนี้
อ่าเป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์
โอ้โห
ต้นตำรับพิมพ์เนี้ยคือหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล
ปิดหนึ่งหมื่นพี่ณัฐวุฒิปิดครับหนึ่งหมื่นครับโอ้โหพี่วิทยาไม่ทันนะพี่นะเป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับรายการนี้ โอ้โหปิดกันมาเพียบเลย เป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับรายการนี้พี่ธนาโชติบอกว่ายินดีด้วยครับ
อ่าอันนี้เอกลักษณ์พิมพ์เป็นของพ่อแก้ววัดปากทะเลมีเนื้อคุกลักด้วย
อือหือสุดคลาสสิก
เห็นไหมครับว่าพระเหล่านี้เขาจะไม่ค่อยมีองค์ที่สององค์ที่สามให้เห็นบ่อยนัก นะครับพระเครื่องแบบนี้เป็นยุคบรมครูเป็นยุคพระโบราณเป็นยุคพระเก่าที่นักเล่นเขาเก็บไปจนเกลี้ยงที่เราชอบพูดเสมอว่าพระดีอยู่กับคนรวยหมดแล้วอะ
ใช่ พระยาท่านตู่ที่อาจารย์เคยแบ่งปันท่านเป็นอาจารย์ของปู่มหาศิลาด้วยครับ
ถ้าในสายนั้นต้องต้องเป็นศิษย์ท่านหมดนะครับ
โอ้โห